Unorthodox.
มาแล้วครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในจุดจุดหนึ่งนะครับของย่านตลาดน้อยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากพลาดไม่ได้นะครับกับที่นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าว่าที่นี่เขามีตำนานเขาสร้างมาอย่างยาวนานมากแต่ว่าประวัติของที่แห่งนี้เนี่ยผมยังไม่บอกตอนนี้หรอกว่าคืออะไรเพราะว่ามันน่าสนใจขนาดไหนแต่ดูกันก่อนแผนที่เราเต็มเลยตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าที่ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยตรงไหนไปกันเลยไหม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับกับแลนด์มาร์คในย่านตลาดน้อยที่เป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับพี่น้องชาวเขตสัมพันธวงศ์นั่นเองนะครับที่นี่คือโซเฮงไทยหรือบ้านดวงตะวันเขาบอกว่ามีประวัตินี่อย่างยาวนานมากเลยน่าสนใจน่าเข้าไปดูน่าไปเรียนรู้ตามผมไปพร้อมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในบ้านโซเฮงไถหรือบ้านดวงตะวันนะครับที่มีอายุมายาวนานเนี่ยกว่า200กว่าปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเรามาพูดคุยถึงประวัติของที่นี่กันดีกว่าครับว่าที่นี่มีประวัติความเป็นมาอย่างไรกับพี่ผู้อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ผู้ครับมาตรงนี้มีโอกาสได้รู้จักกับคุณพี่แล้วนะครับขออนุญาตให้คุณพี่เนี่ยแนะนำถึงประวัติความเป็นมาของโซเฮงไถณย่านสัมพันธวงศ์ตรงนี้ครับ
ได้ครับคือโซเองไถ่เนี่ยเป็นบ้านจีนสไตล์ฮกเกี้ยนนะครับ
ครับ
ตอนนี้อายุน่าจะราวๆประมาณ230กว่าปี
ครับ
คือเราไม่สามารถบอกชัดเจนได้ว่าเท่าไหร่เป๊ะๆนะครับแต่สันนิษฐานว่าน่าตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลย
ครับ คือเหตุการณ์ของการสร้างบ้านหลังเนี้ย
อ๋อ
เกิดยังไงครับ
คือเราเป็นคนจีนฮกเกี้ยนนะครับ
ครับ
แล้วก็มา พึ่งพระบรมโพธิสมภารของ
ใต้พระบรมโพธิสมภารนะครับของกษัตริย์บ้านเรา
ใช่ครับของ กษัตริย์ไทย
ครับ
แล้วก็มาค้าขาย
ครับ
นะครับลักษณะการค้าขายก็เป็นค้าขายเรือสำเภา เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรังนก
ครับ
นะครับก็ได้เป็นนายอากรรังนก
อ๋อเป็นข้าบดี
ใช่
อ๋อ ผมพอจะนึกออก
สังเกตจาก
ครับ
หัวเสาของบ้านเนี่ยนะครับจะมีศิลปะซึ่งเป็น
ครับ
บ่งบอกได้ว่าเป็นข้าบดีมาจากเมืองจีนถึงจะมี
อืม อืม
สิทธิ์ทำแบบนี้ได้
ครับ
นะครับ
อ๋อนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการตกแต่งบ้านก็มีส่วนเหมือนกันนะฮะเป็นข้อยกเว้น
ใช่ใช่ ครับ
เพราะว่าเขามีศักดินาในเรื่องของเป็นข้าราชบริพาร
ของจีนนะ
ของจีนใช่ไหมครับอืม
ครับเป็นเจ้าเมืองอ่ะได้ข่าวประมาณนั้น
อ๋อครับ แล้วก็มาสร้างบ้านที่นี่บ้านที่นี่เนี่ยลักษณะเป็นแบบอาคาร
ครับเขาเรียกสี่เรือน
สี่เรือน
ล้อมลาน
ล้อมลานก็คือลานที่อยู่ด้านหน้านี้ซึ่งลานด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำและ
ใช่ ใช่ครับ ใช่สมัยก่อนมันจะเป็นต้นไม้เป็นสวน
ครับ ฮะ
เรียกภาษาจีนเรียกว่า ซือเหอย่วน
ครับ
นะครับประมาณนี้
อ๋อก็คือเป็นสวนแบบเหมือนสวนหย่อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ถามนิดนึงพอ ทำใหม่เนี่ยเป็นที่สำหรับดำน้ำ เพื่อเอาไว้ เปิดคอร์สสอน
อ่า
สำหรับ ส่วนหนึ่งที่เป็นงานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับขออนุญาตเลยคือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านส่วนบุคคล
ครับ ครับ
นะครับหลายๆครั้งเนี่ยคนที่เดินเข้ามาชมบ้านเนี่ยไม่เข้าใจ
อ่ะ
นึกว่าเป็นสถานที่เปิด
สถานที่เปิด
หรือสาธารณะสิ่งที่เราจะแจ้งให้ทราบก็คือว่าหนึ่งมันเป็นสถานที่ส่วนบุคคล
ครับ
นะครับเดิมทีในบ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก
อ่า
นะครับจะเป็นรู้จักจาก ตัวเจ้าของบ้านคือคุณแม่หรือผมหรือน้องสาวน้องชายเนี่ย
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย พอมันเริ่มมี โซเชียลมีเดียนะครับ
อืม
เนื่องจากว่าเราทำสระว่ายน้ำไม่สอนดำน้ำเนี่ยนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เป็นพลังสำคัญเลยเพราะว่า
ครับ อืม
คนนู้นก็เซลฟี่ไปคนนี้ก็ อัปเดตไปคนนี้ก็
เกิดการแชร์ภาพ
ใช่
บ้านส่วนตัวของพี่ผู้เองนะ
ถูก
ไปสู่สาธารณะ
ใช่เริ่ม
แล้วกลายเป็นกระแส
ใช่เริ่มด้วย
อ่ะ
เพื่อนของเพื่อน
ครับ
เพื่อนของรุ่นศิษย์ดำน้ำ
ครับ
เพื่อนผมหลานเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มาเคาะประตู
อืมอืมอืม
ขอดูบ้าน
ครับ
จากเคยโทรเข้ามา
อ่ะฮะ
ขอดูบ้านหน่อยตอนหลังก็เริ่มมาเคาะมาแง้มมาโผล่แล้ว
อ๋อ เริ่ม
อ่า
อ่าอ่า
ทีนี้ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เตรียมพร้อมนะเราก็ข้างบนเนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดทุกวันนะครับก็จะมีฝุ่นหนาบ้างอะไรบ้างตามเรื่องตามราวบ้านนะ
ครับ อ่ะฮะ
ก็เริ่มมีดราม่า
อ่ะ
มาก็เข้าใจดราม่าในโซเชียลมีเดียเนาะ
เกิดเหตุดราม่าด้วย
ดราม่านิดหน่อยไม่เยอะประมาณว่าบ้านนี้
ฮะ
ขาดการเหลียวแล
เอ้า เหมือนประมาณว่าบ้านที่มีอายุนานๆควรค่าแก่การอนุรักษ์ก็กลายเป็นว่าพอเข้ามาดูแล้วเห็นสภาพเหมือนกับว่าไม่ได้มีการดูแลรักษาก็เกิดกระแสดราม่าขึ้น
อืม ใช่ความที่พี่คิดว่าเป็นข้อดีของเขานะครับก็คือเรามองในบวกนะเขาอาจจะมองว่า
อ่า ครับ
สถานที่แบบเนี้ยควรจะมีคนมาช่วยเขานะ
อ๋ออ่าครับ
เก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานดูประมาณนี้นะครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องมาเก็บกวาดบ้านละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะอย่างน้อยสุดนักเรียนดำน้ำเรามาจะได้เห็นมันสะอาดสะอ้าน
อ่าครับ
เริ่มต้นตรงนี้ก่อน
ครับ
จากนั้นเสร็จคราวนี้มันไม่ได้หยุดแค่นั้นเนี่ย
ฮะ
มันก็คราวนี้ก็เคาะทั้งวันเลยประตูเนี่ย
อ่าโอ้โห คือมีคนที่ทั้งรู้จักและไม่รู้จักเข้ามาหา
ใช่
เพื่อจะขอแค่เข้ามาดูในบ้านนี่แหละ
ใช่ไทยจีนฝรั่ง
อ่า อ่าอ่า
อินเดียเวียดนามมาเต็มไปหมดเลยก็ตั้งข้อแม้ว่าถ้าคุณจะเยี่ยมชมข้างบนเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยก็ขอคนละแก้ว
อ่าอ่า อ่า
นะครับเครื่องดื่มอะไรก็ได้จะถูกจะแพงแล้วแต่คุณชอบอ่ะ
ครับก็คือสักอย่างแหละ
ใช่
เพื่อให้เห็นจริงๆผมว่าก็ไม่แปลกนะเพราะว่าอย่างต่างประเทศที่เป็นคาเฟ่ดังๆเนี่ยคนก็เข้าไปก็ต้องมีกฎในร้านเหมือนกันที่ติดป้ายว่าเออต้องคุณเข้ามาในร้านเนี่ยคุณต้องซื้ออาหารหนึ่งอย่าง
อืม นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องตั้งธงโซเฮงไถ่ไว้ว่ามันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่เราคุยกันนะตอนนี้นะครับ
ครับ
ทีนี้บอกจริงๆแล้วเนี่ยเราเปิดเพื่ออะไรดีกว่า
อืมอืมเปิดเพื่ออะไรครับ
เราเปิดเพื่อที่ให้เป็นการศึกษาครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็จะเปิดให้แกพาลูกหลานมาดู
อืมอืม
จากนั้นเสร็จนักเรียนนักศึกษาที่ต้องการจะทำเกี่ยวกับประวัติหรือว่าทำรายงานอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดให้มาทำโดยที่เราไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเลย
อ่าอ่า ครับคือเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งสถานที่สำหรับนักศึกษาในเรื่องของการทำทีสิสแต่คือพูดถึงสถานที่แห่งนี้โซเฮงไทยหรือบ้านดวงตะวันหมายความว่าให้คุณมาเพื่อศึกษามาเพื่อ สัมผัสถึงสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่นะฮะอาจจะบอกมาว่ามาจากเมืองจีนเขาอยู่ในสภาพความเป็นอยู่ยังไง
อืม อืม
แต่ของจริงเป็นยังไงเนี่ยคุณมาเห็นตรงนี้และนี่คือของจริงเพราะฉะน
สรุปได้ดีสรุปได้ดี
ั้นนะครับการที่คุณเข้ามาเนี่ยที่บ้านนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นสถานที่ที่คุณจะเข้ามาแล้วทำอะไรก็ได้เพราะนี่คือบ้านของคนที่มีเจ้าของที่นั่งอยู่ข้างๆผมนี่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาก็ เกรงใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะทำอะไรก็บอกเขาเขาก็มีอาหารให้ถ้าคุณหิวหรืออยากจะนั่งชิลนะครับในมุมส่วนตัวของคุณได้เลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ผู้จริงๆอ่ะเขาใจดีเขาน่ารักแต่คุณเนี่ยไม่รู้จักเขาเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ได้รู้จักแล้วนะจ๊ะวันไหนถ้าเกิดมาเนี่ยเจอพี่ผู้สวัสดีครับพี่ผู้ครับวันนี้มีอะไรให้ทานบ้างเดี๋ยวพี่ผู้เขาจะบอกว่าอ๋อวันนี้แหมทำเมนูนี้มีเครื่องดื่มอย่างนี้เขาก็จะจัดให้ง่ายๆแบบนี้
อ่า ถูก
นะครับ
และสองก็คืออีกอย่างนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าคือไม่ว่าเราจะไปไหนอ่ะ
ครับ
เราควรจะ respect สถานที่นั้นเวลาถ่ายรูปออกไปแล้วอ่ะ ต้องขอนิดนึงว่า
อืม อืมอย่าให้มัน
ประเจิดประเจ้อมากนัก
อ่ะ
อย่างนั้นดีกว่า
เพราะใช่มันจะดูแบบเป็นเรทไป
ใช่
ออกเรทไปนะครับ
คือนี่ไหนๆก็มาสัมภาษณ์แล้วนะก็ขอใช้เป็นเวทีพูดเลยเหมือนกันนะครับ
ครับ ดีครับ ดีฮะ มันไม่ใช่สถานที่ที่พี่บอกว่าเป็นบ้านของพี่อย่างเดียวนะ
อืม
ที่ที่อื่นเหมือนกันพี่ผู้ครับพูดถึงการเรียนดำน้ำเป็นระดับนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่า
ครับ
<laughs> เป็นปรมาจารย์แล้วนะฮะคุณผู้ชมผมที่นี่ขออนุญาตถามในเรื่องของคอร์สหรือการฝึกดำน้ำว่ามีอะไรบ้างแล้วต้องเรียนแบบไหนระยะเวลายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ นะครับก่อนอื่นเลยนะขอพูดเรื่องหนึ่งว่าดำน้ำกีฬาอันตราย
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
แล้วไม่ใช่กีฬาของทุกคน
ครับ
นะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวาน
อ่า
หอบหืดลมชักเนี่ย
ครับ อืม
พวกนี้ไม่ควรเรียนเลย
เพราะว่า
อาจจะไปหมดสติ แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้
ในขณะที่กำลังดำน้ำมีโอกาสเกิดขึ้น
ใช่ มีแล้วก็ยาบางตัวที่เรากินเข้าไปเพื่อระงับอาการพวกนี้มีผลต่อความกดดันเมื่อเราดำน้
ครับ เพราะเวลาเราดำน้ำมีแรงดัน
ำสูงมาก
สูงนะครับยิ่งลึกยิ่งสูง
นะครับ ใช่
ครับอย่างคอร์สเบื้องต้นเวลาไปเรียน
ที่นี่เราจะสอนเป็นคอร์สของ NAUI เท่านั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าจะเป็นทฤษฎีสลับปฏิบัติ
ครับ
คือเช้ามาสมมติกูดี้ว่างวันนี้6 ชั่วโมง
อ่า อ่าฮะ
3 ชั่วโมงเช้าจะเป็นทฤษฎี
ครับ
3 ชั่วโมงบ่ายลงสระ
ครับ
สลับอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือที่นี่จะสอนให้นักดำน้ำเนี่ย
ครับ
เข้าใจถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติ
อืม
นะครับ
อืม
คือก่อนที่เราจะปล่อยนักเรียนเราออกไปเนี่ยนักเรียนเราจะต้องเก่งพอที่จะไม่ไปเตะปะการังหักที่จริงมาเนี่ยอนุรักษ์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
อยากจะไปเห็นนะอยากจะให้ลูกหลานเราเห็นอยู่แล้วล่ะแต่ด้วยความที่
อ่าอ่า
ชั่วโมงบินมันน้อยอ่ะ
ครับ
บางครั้ง
อาจจะมีบ้าง
เราต้องถ่วงตะกั่วใช่ไหมหนักไปเตะปะการังหักก็มี
ครับ อ่า
นะครับ
ต้องมาเรียนเองด้วยตัวของคุณเองเราเปิดสอนเนี่ยปกติสอนทุกวัน
ใช่ ทุกวันครับ
ครับ
ดำน้ำจะไม่ปิดเลยแล้วก็มีนักดำน้ำที่ต้องการ privacy เนาะ
ครับอืม
บางคนก็ต้องใส่ชุดรัดรูปเพราะเราให้ชุดไว้สูทใส่ถึงเวลาปุ๊บเราก็จะปิดประตูนู้น
ครับก็จะ private ละ
เขาก็จะสอนอยู่ข้างในนี้จะไม่มีใครเห็น
ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของเพจดำน้ำ
ที่บ้านเราจะมีเพจดำน้ำ
อ๋อเพจดำน้ำ
เพจโซเฮงไทยเพจเนี้ยจะบอกว่าบ้านปิดเมื่อไหร่
ครับ
เปิดเมื่อไหร่
ครับ
อยากจะมาแล้วไม่เสียเวลาก็ดูเพจนิดนึง
ดูก่อนนะฮะ
นะครับ แล้วก็เพจสุนัขมาเที่ยวบ้านแล้วขอดูสุนัขก็ได้
ครับ
นะครับถ้าใครชอบหมา
นะฮะฝากไว้เรื่อง3เพจนะครับไม่ว่าเป็นโซเฮงไทยนะครับหรือดำน้ำ
ครับ
.com และก็ Explorer
Explorer Beagle
Beagles นั่นเองนะครับก็ฝากด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่ภูมากๆเลยเจ้าของร้านเจ้าของบ้านนี่นะฮะเห็นตัวจริงกันแล้วแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณพี่ภูครับ
ครับ นี่ สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับวัดที่เก่าแก่อายุกว่า200 ปีในย่านตลาดน้อยแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรานะครับไปทัวร์โซเฮงไทยมาแบบเต็มอิ่มกันแล้วนะฮะตรงนี้เป็นพื้นที่ใกล้เคียงกันไม่ใกล้ไม่ไกลเลยเดินมาแป๊บหนึ่งนะฮะก็จะเจอศาลเจ้าที่ตั้งมาพร้อมๆกับชุมชนตลาดน้อยที่นี่เกิดขึ้นนั่นคือศาลเจ้าโจซือกงครับผมตรงนี้เนี่ยข้างในน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่ข้างในบริเวณศาลเจ้าโจซือกงแล้วนะครับซึ่งบุคคลที่อยู่ข้างๆผมนี้นะครับคือคุณลุงจอร์จนั่นเองคุณลุงจอร์จสวัสดีครับ คุณลุงจอร์จเนี่ยคือผู้ที่รู้เรื่องประวัติของศาลเจ้าแห่งนี้นะครับคุณลุงครับเดี๋ยวเรามาถามกันนิดนึงว่าประวัติของศาลเจ้าโจซือกง มีที่มาอย่างไรครับ
ศาลเจ้าโจซือกงเนี่ยตั้งมา200กว่าปี230กว่าปีแล้วก็ ตั้งโดยจีนฮกเกี้ยน
ครับ
ที่ย้ายลงมาอยู่ตลาดน้อยเนี่ยเขาก็ รวมตัวกันสร้างเพื่อจะให้ลูกหลานชาวฮกเกี้ยนทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าจีนฮกเกี้ยนเนี่ยคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยจะเป็นจีนฮกเกี้ยนหมด
ครับ
เขาจะไม่เอาแซ่จิ๋วมารวม เขากลัวเพราะว่าการไหว้การประเพณีต่างๆเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
เหมือนวัฒนธรรมท้องถิ่น
มันแตกต่างกันจีนฮกเกี้ยนกับจีนแซ่จิ๋วเนี่ยเขากลัวจะโดนกลืนไปวัฒนธรรมของฮกเกี้ยน
แตกต่างกัน ครับ คืออยากให้คงไว้ซึ่งความเป็นฮกเกี้ยนโดยแท้
เขาก็เลยสร้างศาลนี่ฮกเกี้ยนขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกหลานฮกเกี้ยนทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
แค่นั้นเอง
และในนี้ที่ทำตรงเนี้ยสร้างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีอะไรบ้าง
สร้างส่วนใหญ่เจ้าแต่ละองค์เนี่ยก็จะมี36เทพเจ้าทั้งสองข้างเนี่ยแล้วจะมีประธานศาลก็คือหลวงปู่โจซือกง
ครับ
มีตัวเหล่าเอี้ยเจ้าพ่อกวนอูมีเทพเยอะที่สุดที่เนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมมีแทบจะครบหมดทุกอย่าง
อยากให้ลุงจอร์จเล่าให้ฟังหน่อยว่าหลวงปู่โจซือกงท่านมีประวัติยังไงครับ
อ๋อ ท่านเป็นพระหมอ
ครับ
อยู่มณฑลฮกเกี้ยนทางใต้ของจีนเนี่ยนะ
ครับ
เมื่อ จีนฮกเกี้ยนอพยพเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะแล้วพอไปอยู่ไปทำกิจกรรมที่ไปค้าขายที่อยุธยาเนี่ยพอล่องลงมาอยู่ที่กรุงเทพตลาดน้อยเนี่ยเขาก็เลยต้อง สร้างศาลตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะไม่ให้เพราะว่ากิจกรรมการไหว้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับจีนอื่นเขา
ครับ
เขาก็เลยต้องสร้างศาลจีนฮกเกี้ยนขึ้นมาเพื่อให้ลูกหลานจีนฮกเกี้ยนเนี่ย เดินตามรอยประเพณีนี้ไว้
ครับก็เลยต้องมีหลวงปู่เป็นที่สำหรับยึดเหนี่ยวจิตใจ
หลวงปู่โตโก เขาเรียกกันพระหมอ
ครับพระหมอนะฮะ
ทางใต้มีแทบทุกจังหวัดเลย
อ๋อ
หลวงปู่โจสุกงนี่ท่านเป็นคนอย่างเราธรรมดาเงี้ยแต่มรณภาพไป900กว่าปี
ครับ ครับ
คนจีนเรียกเชงจุ้ยโจซือที่จะพาไปดูก็คือปออุ่ง
โอ้โห ครับ
ปออุ่งที่นี่เขา ศักดิ์สิทธิ์มากและคนนิยมมาทำกันมากช่วงปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังอากง
ครับ ครับ มาคุณลุงจอร์จพาไปเลยครับทางด้านนี้นะฮะ
เชิญเลยครับ ทางเข้าด้านนี้ครับ
ป๋ออุ่งแปลว่าอะไรครับ
คุ้มครองครับ
คุ้มครอง
คุ้มครองทั้งปี
คุ้มครองก็ในกรณีที่ว่า ตรุษจีนก็คือปีใหม่นะฮะของคนจีนเนี่ย
ปีใหม่ใช้คุ้มครองเราทั้งปีเลย
ก็จะมาทำพิธีตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ Exclusive เลยนะฮะเราเข้ามาด้านหลัง
เข้ามาได้เลยครับ
นะฮะองค์ประธานนะครับ
ปู่โจซือกง
หลวงปู่โจซือกงนะฮะ
ตรงนี้จะมีจีวรนี่จะมี
อ๋อ
18อรหันต์
โอ้โห
และนี่ที่เขามาฝากกันเนี่ยเฉพาะเดือนเดียว
ครับ คืออันนี้เล่าขั้นตอนวิธีการนิดนึงว่าเวลาที่คนที่มาปีนี้ดวงอยากจะมาเริ่มต้นดีๆ
มาทำ
มาทำพิธีแบบนี้ทำยังไงครับ
เขาก็จะมีกระดาษอย่างเตี๋ยเนี่ย12 แผ่น
ครับ
12 แผ่นเท่ากับ1 ปีเขาจะเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
ครับของตัวเรา
ของตัวเราแล้วก็มาอธิษฐานกับหลวงปู่
ครับ
เราจะอธิษฐานเรื่องอะไรนี่ส่วนตัวเขาจะขอเรื่อง
จะขอพร
ตำแหน่งการงานหรือว่า
ครับ
สุขภาพร่างกาย ขอเสร็จก็เอาไว้เนี่ย แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาจะดูไว้แล้วไว้ปีหนึ่ง
เก็บไว้ ครับ
พอถึงปีเสร็จปุ๊บหมดเวลาการคุ้มครองเขาก็จะไปเผาทิ้ง
อ๋อ
แล้วก็ทำกันใหม่
ครับ ก็จะมีคนที่มาทำ
ก็จะมาทำเรื่อยๆแล้ว ทำได้ทั้งปีเพราะว่าเวลาคนป่วยก็ต้องทำ
ครับ
แล้วก็จุดเทียนแล้วก็ต้องทำฟ้องเหมือนกัน
เรียกได้ว่าฝากเคราะห์ฝากโรคภัยอะไรเนี้ย
เพราะหลวงปู่โยตกงได้เป็นพระหมอ
นะ ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมนะที่ทำกัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับโอเคเราไปดูกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจ
ครับ
คุณลุงจอร์จครับนำไปเลยครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะด้านหน้าบริเวณ พ่อหมอนะฮะตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตรงนี้เขาเรียกโอคิมตัวทัง
ครับคือ
เป็นของจีนฮกเกี้ยนมา300 ปีก่อนเนี่ย
ครับ
ที่จีนฮกเกี้ยนเข้ามาประเทศไทยใหม่ๆเนี่ย มันหายสาบสูญไป อันนี้เวลาเขาเข้ามาในประเทศไทยปุ๊บเนี่ยฐานเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่ดูดซับตามธรรมชาติอยู่แล้วเขาก็มาอธิษฐานตั้งเอาไว้
ครับ อืม
ไม่ใช่ดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา
อืม
พอเขาประสบความสำเร็จร่ำรวยเขาก็ทิ้งตำรานี้ไปเลย
ลุงจอร์จครับผมว่าในนี้เนี่ยมีที่ที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่สำหรับการกราบไหว้เทพเจ้านะฮะมีทั้งหมดกี่จุดนะฮะ
20 กว่าจุด
20 กว่าจุดนะ
แต่ตอนนี้เขาลดทูบแล้วก็เหลือแค่ 2-3 จุดนั่นเอง
อ่ะ
ที่สำคัญ
คือหลักๆฟ้าดิน
ฟ้าดิน
และ
และหลวงปู่โจเซคง
องค์เทพเจ้าหลวงปู่นั่นเอง
แล้วผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงเรื่องกระถาง
ครับ
ถ้าเป็นศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนกระถางต้องอยู่ข้างในศาล
อืม อืม
เพราะว่าเขาจะมีพิธีกรรมการวิ่งกระถางการกินเจอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยใครตั้งเป็นมาตรฐานไม่ได้ต้องอยู่ในศาลแค่นั้นเอง
ครับ ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบกันนะครับที่แตกต่างกันระหว่างปกติทั่วไปกับที่นี่นั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณลุงจอร์จมากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่ให้ความรู้กับเราขอบคุณครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่าจุดหลักๆนะครับของที่ศาลโจซือกงนี่นะครับก็เรียกได้ว่าเราต้องมากราบไหว้ฟ้าดินก่อนและก็จุดหลักก็คือองค์พ่อปู่นะครับโจซือกงที่เป็น2จุดแต่เราจะมีจุดที่ ให้ไหว้ด้วยมือเปล่าๆนะครับ20 กว่าจุดในนี้ด้วยกันรวมไปถึงพิธีกรรมของชาวจีนฮกเกี้ยนนะครับที่คุณจอร์จเนี่ยเล่าให้ฟังว่าวิธีการฝากดวงฝากเคราะห์อะไรเนี่ยที่ทำกันด้านหลังนะครับอีกจุดหนึ่งแล้วก็ที่ทำเป็น ถ่านทองดำตรงนี้ฮะเขาเรียกว่าเป็นทองดำก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการเรียกทรัพย์นั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นจุดที่สำคัญที่สำหรับพี่น้องนะครับที่อยากจะเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาที่นี่นั่นเองครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในภัตตาคารทองฟูแล้วนะครับเป็นภัตตาคารอาหารจีนที่บอกได้เลยว่าทุกเมนูเนี่ยนะครับน่าทานไปหมดเลยและที่สำคัญนะครับบรรยากาศภายในร้านเนี่ยมีลูกเล่นมีกิมมิคเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันแบบสนุกสนุกก่อนที่จะเข้าไปทานอาหารนะครับเหมือนกับว่าเราได้เล่นแบบกระโดดเพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์ส่วนลดก่อนเลยนะฮะแหมรู้สึกว่าเจ้าของร้านนี่เข้าใจปั้มอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าร้านนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่คุณผู้ชมมาอาหารทั้งหมดนี้นะครับเป็นไงครับน่าทานไหมครับแต่ก่อนที่เราจะมาพูดถึงอาหารแต่ละเมนูนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงภัตตาคารจีนทองฟูก่อนดีกว่านะครับภัตตาคารจีนทองฟูมีด้วยกัน2สาขานะครับสาขาแรกเนี่ยเปิดเมื่อปี 2015 อยู่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซอย 24 นะครับซึ่งที่อยู่ตรงนี้เป็นสาขาที่ 2 อยู่ที่ถนนรัชดาท่าพระซอยที่ 8 นั่นเองนะครับง่ายๆจำไม่ยากเลยคือเลยเดอะมอลล์ท่าพระมานิดนึงนะครับอยู่ซอยทางซ้ายมือซอยที่ 8 เข้ามาจะมีลานจอดรถกว้างๆและก็จะเห็นร้านนี้นะครับตั้งอยู่เข้ามาสบายใจมากนะครับเพราะว่าเห็นได้เลยว่านอกจากที่คุณเข้ามาในร้านที่มีพนักงานต้อนรับนะครับไม่ว่าจะมารองรับลูกค้าที่เป็นชาวจีนคือพูดภาษาจีนได้ด้วยก็รองรับลูกค้าที่จะเข้ามาเนี่ยเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวหรือมากันแบบสัมมนานะครับมาประชุมเป็นกลุ่มแล้วก็มีให้รองรับด้วยเป็นห้องคาราโอเกะก็มีนะครับที่สำคัญแน่นอนสำหรับก่อนที่คุณจะสั่งอาหารบางคนคิดว่าเอ๊ะภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยราคาแพงหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยแน่นอนอุ่นใจแล้วแหละสำหรับกิจกรรมแรกที่ร้านเนี่ยตอบสนองให้ลูกค้านั่นก็คือในเรื่องของการลดเปอร์เซ็นต์คุณกระโดดได้ไกลแค่ไหนนะครับคุณก็จะได้ส่วนลดที่เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับพอเข้ามาครับคุณผู้ชมเมนูที่เขามีให้นะบอกได้เลยว่ามีเยอะมากครับมีเป็นร้อยเมนูเลยซึ่งเป็นเมนูที่เป็นอาหารจีนเนี่ยดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นจีนเสฉวนจีนกวางตุ้งนอกจากนี้นะที่เห็นอาหารจีนที่เรา นำมารังสรรค์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น signature เนี่ยผมบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัววัตถุดิบส่วนผสม ingredient ต่างๆนะครับคือนำเข้ามาจากจีนทั้งนั้นพ่อครัวเชฟก็เป็นคนจีนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของเมนูอาหาร วันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นหนึ่งในเมนูหลักๆที่อร่อย และอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มาทานทั้งสองสาขาใครสะดวกแถวนราธิวาสราชนครินทร์ก็ไปแถวๆนั้นได้เลย หรือใครสะดวกแถวท่าพระฝั่งธนก็มาตรงร้านนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูเมนูแรกกันเลยดีกว่าครับที่อยากจะนำเสนอเพราะเขาเป็นชื่อเดียวกับร้านเลยกับถงฝูจีนั่นเองถงที่แปลว่าด้วยกัน ฝูแปลว่าความสุข และจีที่เป็นแปลว่าไก่นั่นเองครับหมายความว่าเรามามีความสุขกับไก่ที่เป็นสูตรลับเฉพาะของร้านดีกว่า ที่เรียกได้ว่าเป็นการหมักนะฮะเป็นเทคนิคของทางร้านที่ไม่เหมือนใคร ผมบอกได้เลยว่าต้องอร่อยมากๆ เป็นเมนูแบบนี้นั่นเองนะครับ เมนูต่อไป จริงๆนะผมบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยมันแบบเข้าจมูกเลยแต่ไม่รู้ว่าจะส่งไปถึงทางคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับเมนูต่อไปทางด้านขวานี้นะครับก็คือเป็นซี่โครงแพะนะครับ ใส่ผงยี่หร่ายี่หร่าก็คือเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งนั่นเอง คือปกติเนี่ยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแพะเนี่ยเป็นเนื้อสัตว์ที่เราทานแล้วจะรู้สึกเหมือนได้กลิ่นสาบนะครับ แต่ขอบอกว่าร้านนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าเขามีกรรมวิธีในการที่ทำให้กลิ่นเนี่ยหายไป แต่มีความอร่อยเนี่ยเข้ามาแทนนั่นเอง นอกจากที่จะเป็นซี่โครงแพะแล้วสำหรับใครที่ไม่ชอบทานก็จะมีซี่โครงหมูเนี่ยมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าอร่อยไม่แพ้กันเลยทีเดียว ถัดกันนี้ครับผู้ชมทางด้านหน้าเลยนี่ตัวใหญ่ๆนะครับเป็นปูผัดเผ็ดนั่นเอง แต่นี่เป็นปูผัดเผ็ดสูตรเฉพาะเพราะว่าเป็นซอสที่นำเข้ามาจากประเทศจีนเลย ส่วนชามใหญ่ๆแบบนี้นะคือต้มเผ็ดปลานั่นเอง ซึ่งเป็นเนื้อปลากระพงแบบดีเลยนะครับที่มาแบบสดๆถัดกันนี้อันนี้ครับเป็นกุ้งตัวใหญ่ ๆ เป็นกุ้งพริกเกลือนะครับถัดกันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะครับ เป็นเหมือนออเดิร์ฟเรียกน้ำย่อยนิดนึงนะครับ แล้วถัดกันนี้นะครับก็จะเป็นชามใหญ่ๆ กับเนื้อวัวต้มเปรี้ยวนะครับ แล้วมีรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเข้มข้นจริงๆเลยนะฮะ และถ้าอยากจะทานเป็นแบบผัดผักเพื่อสุขภาพแห้งๆนะครับ ก็จะเป็นนี่ถั่วฝักยาวผัดแห้งนะครับ ถัดมาทางขวานี้นะครับก็จะเป็นหยางโจวเฉาฟ่านเฉาฟ่านภาษาจีนที่แปลว่าข้าวผัดนั่นเองนะครับที่เป็นต้นตำรับ อันนี้เป็นเต้าหู้ผัดพริกเกลือนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายที่อยากจะบอกตรงนี้นะครับเป็นขาหมูน้ำแดง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะได้มีโอกาสมาลิ้มลองสัมผัสเกี่ยวกับรสชาติของอาหารที่เป็นดั้งเดิมในเรื่องของภัตตาคารจีนทองฟูตรงนี้นะครับคุณผู้ชมพูดเยอะพูดมากไปแล้วนะฮะรู้สึกว่าไม่ไหวและขออนุญาตเราชิมกันก่อนดีไหมฮะเพื่อจะให้เห็นถึงรสชาติที่แบบChinese style จริง ๆ เป็นอย่างไรเอาละฮะไม่เกรงใจแล้วนะ คุณผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับ กับรายการเที่ยวทั่วจีนนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์ทางช่อง True4U หมายเลข 24 ติดตามกันให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับอาหารอร่อยๆแบบนี้ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ สวัสดีครับ